เอ่อ วันนี้นะครับผมก็อยากจะพูดถึงเรื่องการอธิษฐานนะครับ ผมก็ย้อนมาดูชีวิตตัวเองเนี่ย ว่ามีอะไรบ้างที่ผมได้เปลี่ยนแปลง มีอะไรบ้างที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในในชีวิตผมในสัก ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งผมก็เห็นว่าผมก็อธิษฐานเยอะขึ้น ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเริ่มเห็นว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งอย่างที่เราคิด คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าผมทำบางสิ่งบางอย่างใช้ความสามารถเต็มที่มันจะได้ผลอย่างที่เราต้องการ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะทำบางสิ่งบางอย่างเต็มที่ ผมก็ยังเชื่อว่าทำบางสิ่งบางอย่างเต็มที่เนี่ยสำคัญมาก เราจะใส่ลงไปเต็มที่ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการก็ได้ ก็พอผมเริ่มตระหนักสิ่งนี้เนี่ยผมก็เริ่มที่จะอธิษฐานมากขึ้นนะครับ เอ่อ ยกตัวอย่างอย่างเช่น การขับรถ เมื่อก่อนผมก็มองว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ขับรถได้ค่อนข้างจะระวังทีเดียว ขับรถดี ขับรถเก่งไม่เร็วทีเดียวนะ บางทีเนี่ยเวลาสักสี่ห้าปีก่อน ขับรถไปเที่ยวกับภรรยาภรรยาอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองให้ปลอดภัยด้วย ก็รู้สึกขุ่นเคืองใจ โหคิดว่าเราขับรถไม่ระวังหรือไง แต่ว่า ผมก็เห็นว่าช่วงช่วงสี่ห้าปีที่ผ่านมา ผมก็เห็นว่าถึงแม้ว่าผมจะขับรถไม่เร็ว ขับรถระวังเต็มที่เนี่ยอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดได้อยู่ดี เพราะว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมมองไม่เห็น ผมก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าอยู่ดี สักหลายเดือนก่อนตอนที่ไปกรุงเทพนะครับ เออ ก็เออตอนนั้นก็ไปเยี่ยมแม่อยู่เนาะ ก็ ผมก็จอดอยู่ ปรากฏว่าเบนซ์คันข้างหน้าเนี่ยคนขับเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ไฟแดง เขาคงจะลืมเหยียบเบรก ก็ถอยมาชนรถผมเฉยเลย ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ชนไฟหน้าแตก ถ้าชนไฟหน้าแตกก็คงจะขับต่อไม่ได้ แต่ว่ามาชนที่บริเวณแก้มขวา ก็เลยยังขับต่อไม่ได้ เมื่อวานเนี่ยผมขับรถ เอ่อขับมาตามคลองชนนะครับ มาถึงสี่แยกตลาดต้นพยอมกำลังจะเลี้ยวซ้าย ปกติเนี่ยรถเลนนี้จะไหลตลอด ผมก็กำลังจะเลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายก็รู้ว่าเลี้ยวซ้ายเนี่ยผ่านแน่ๆ ก็เลยมองขวาว่ารถทางขวามาไหม ขณะที่มองทางขวา สายตาไปเห็นอ้าวคันด้านซ้ายเนี่ยมันดันจอด ไม่รู้ทำไมเขาจอด ก็เหยียบเบรกทันที ผมก็ตกใจ เพื่อนก็ตกใจ ก็เกือบชน ตอนแรกก็นึกว่าชนแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้อง สิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือว่า ถึงแม้ว่าผมจะทำเต็มที่ ทำทุกอย่างเต็มที่ระวังเต็มที่ แต่ด้วยความจำกัดของมนุษย์เนี่ย ก็ยังต้องพึ่งพายังจะต้องพึ่งพาพระเจ้าอยู่ดีนะครับ เอ่อ สิบปีที่แล้วผม ก็เพิ่งแต่งงานปีแรก ก็ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งก็คือภาษารักทั้งห้า ก็คิดว่าถ้าเราทำตามหนังสือเล่มนี้ทุกอย่างการแต่งงานจะดีแน่ๆ แต่ปรากฏว่าพอแต่งงานไปสักสามปีเราก็ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็เป็นคนบาป ภรรยาเราก็ทำไม่ค่อยได้เหมือนกันเราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้า ตอนที่มีลูกใหม่ๆผมก็เห็นว่าผมก็ไปซื้อตำราเลี้ยงลูกมาดูนะครับ ก็อยากจะเลี้ยงลูกให้เติบโตในทางของพระเจ้า ก็คิดว่าถ้าเราทำตามตำรานี้ทุกประการลูกเราจะเป็นเด็กที่มีวินัยเติบโตในทางของพระเจ้าน่ารัก ถ้าเราเป็นพ่อที่หนุนใจลูกให้เวลากับลูกเล่นกับลูก มีลูกไปสักสองสามปีก็เห็นว่าเราก็ทำไม่ได้ฮะ เราก็เป็นพ่ออย่างที่หนังสือสอนไม่ได้ลูกของเราก็ไม่ได้ดีอย่างที่หนังสือสอนลูกของเราก็เป็นเด็กที่มีความไม่ดีต่างๆมากมายก็เห็นว่า เราก็ ทำไม่ได้ดังนั้นการที่จะเป็น การที่เราจะมีลูกที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็รักพระเจ้าเชื่อพระเจ้าเราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าเช่นกัน ตอนแรกผมก็เห็นว่าถ้าลูกผมเติบโตในบรรยากาศคริสเตียนมีพ่อเป็นศิษยาภิบาลลูกคงจะเชื่อพระเจ้าแต่ตอนหลังก็เริ่มไม่แน่ใจก็เห็นว่าการที่ลูกของเราจะเชื่อพระเจ้าเราต้องอธิษฐานเผื่อลูกมากๆเราพึ่งกำลังตัวเองไม่ได้จริงๆ ผมก็ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเทศนาการประกาศมาเยอะก็คิดว่าถ้าเราประกาศอย่างถูกหลักเราสอนอย่างถูกหลักเมื่อเราประกาศคนจะเชื่อเราสอนแล้วชีวิตคนจะเปลี่ยนแต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหลายๆครั้งเราสอนถูกหลัก ประกาศถูกหลักคนก็ไม่เชื่อชีวิตคนก็ไม่เปลี่ยนก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าต่างหาก เพราะว่าเราใช้ ความสามารถของมนุษย์เต็มที่ก็ไม่เกิดผลอย่างที่ตั้งใจไว้ ผมก็คิดว่าถ้าเกิดผมวางแผนเรื่องการเงินนะครับผมก็ได้แนะนำหลายคนมีเงินต้องจัดสรรการเงินยังไงผมก็คิดว่าถ้าผมจัดสรรการเงินอย่างนี้การเงินจะโอเคแน่ๆจริงๆแล้วผมก็ยังจัดสรรการเงินอย่างที่เคยแนะนำมาหลายคนไป แต่ก็เห็นว่าชีวิตคนเราก็มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นที่ไม่ได้วางแผนไว้เราอาจจะจัดสรรการเงินไว้ดีมากแต่ว่าบางทีสิ่งฉุกเฉินก็เกิดขึ้นแล้วก็ใช้เงินเยอะการเงินก็ยังแย่อยู่ดีดังนั้นตอนนี้ผมก็จัดสรรการเงินอย่างที่เคยแนะนำหลายคนไปแต่ผมก็อธิษฐานเผื่อการเงินของผมมากเช่นกัน สิ่งที่ผมเรียนรู้ในห้าปีที่ผ่านมาก็คือว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้ความสามารถเต็มที่เนี่ยก็ยังไม่ได้ผลอย่างที่เราอยากจะได้อยู่ดี ดังนั้น ผมก็เลยพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นในห้าปีที่ผ่านมาเป็นห้าปีที่ผม อธิษฐานมากขึ้นเพราะเริ่มเห็นว่าผมไม่ได้มีความสามารถเพียงพอ ผมถึงแม้จะใช้ปัญญา ทุก ทุกอย่างที่มีใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ ก็ยังไม่พอก็ยังต้องพึ่งพาพระเจ้าอยู่ดีเมื่อผมเห็นตรงนี้ว่า ว่าผมเนี่ยใช้ต่อให้ใช้ใช้ความสามารถเต็มที่แล้วใช้ปัญญาเต็มที่แล้วก็ยังไม่ได้เกิดสิ่งที่ดีจริงๆได้ดังใจก็เลยรู้ว่าต้องอธิษฐานมากขึ้น ห้าปีที่ผ่านมาผมก็อธิษฐานมากขึ้นมากๆนะครับ เออวันนี้ก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องการอธิษฐานนะครับผมก็มีข้อพระคัมภีร์อยู่สาม สามข้อจะมาอ่านด้วยกันนะครับเราก็ดูว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างจากข้อพระคัมภีร์สามข้อเหล่านี้นะครับ อันแรกดูจากมัทธิวนะครับมัทธิวบทที่เจ็ดข้อเจ็ดถึงข้อสิบเอ็ด พระเยซูก็บอกนะครับว่าจงขอและท่านก็จะได้รับจงแสวงหาและท่านก็จะพบจงเคาะประตูและประตูก็จะเปิดให้ท่านเพราะทุกคนที่ขอก็จะได้รับคนที่หาก็พบคนที่เคาะประตูประตูก็จะเปิดมีคนใดบ้างที่ลูกขอขนมปังแล้วให้ก้อนหินแทนหรือว่าถ้าลูกขอปลาแล้วพ่อจะให้งูแทนหรือดังนั้นถ้าพวกท่านซึ่งเป็นคนชั่วยังรู้จักให้สิ่งที่ดีแก่ลูกๆแล้วพระบิดาในสวรรค์จะให้สิ่งดีมากกว่าเพียงไรแก่ผู้ที่ขอจากพระองค์เราก็รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยอยากจะให้สิ่งที่ดีแก่เราไหมเอ่ย อยากแต่เราต้องทำยังไงเอ่ย เราต้อง เราต้องขอพระเจ้าบอกว่าถ้าขอแล้วจะได้รับแล้วถ้าไม่ขอเราจะได้รับไหมเอ่ยก็ไม่ได้ ดังนั้นสิ่งแรกก็ต้องขอเพราะพระเยซูบอกว่าถ้าขอแล้วจะได้รับแต่ทีนี้พอมาดูที่ข้อสิบเอ็ดนะครับผมใส่ตัวหนาไว้ข้อสิบเอ็ดดังนั้นถ้าพวกท่านซึ่งเป็นคนชั่วยังรู้จักให้สิ่งที่ดีแก่ลูกๆแล้วพระบิดาในสวรรค์จะให้สิ่งดีมากกว่าเพียงไรแก่ผู้ที่ขอจากพระองค์พระเจ้าบอกว่าขนาดคนที่ไม่ดีเนี่ยเขายังรู้จักที่จะให้สิ่งที่ดีแก่ลูกเขาเลย อันนี้เนี่ยต้องคิดหน่อยเป็นสิ่งที่ดีตามความคิดของใครเอ่ย ของเขาซึ่งเป็นคนที่ไม่ดีถูกไหมพระเจ้าบอกว่าขนาดพวกท่านเนี่ยเป็นคนที่ดีบ้างเลวบ้างท่านยังรู้จักให้สิ่งที่ดีในวงเล็บตามความเห็นของท่านแก่ลูกๆเลยแล้วพระเจ้าจะไม่ให้สิ่งที่ดีแก่คนที่ขอหรือคำว่าสิ่งที่ดีอันหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีตามความเห็นของใครเอ่ย ของพระเจ้า ดังนั้นจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยอยากจะให้สิ่งที่ดีตามความคิดของใครเอ่ย ของพระเจ้าแก่เราแต่เราก็ต้องทำอะไร ก็ต้องขอด้วยดังนั้นเราต้องขอแล้วพระเจ้าก็จะให้สิ่งที่ดีในวงเล็บตามความคิดของพระเจ้านะครับดังนั้นประการแรกพระเจ้าอยากจะให้สิ่งที่ดีตามความคิดของพระองค์ ไม่ใช่ตามความคิดของเราแก่เราแต่เราก็ต้องขอก็ต้องขออยู่ดี ดังนั้นพูดง่ายๆเราก็เลยต้องขอในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีตามความคิดของพระเจ้าถูกไหม ประการแรกเราต้องขอขออะไรขอสิ่งที่ดีตามความคิดของพระเจ้า เราก็ต้องรู้ก่อนว่าตกลงพระเจ้าเห็นว่าอะไรดีถูกไหมถ้าเราไม่รู้ว่าพระเจ้าเห็นว่าอะไรดีแล้วขอจะมีวันได้ไหม ก็คงจะไม่มีวันได้ประการแรกก็เลยต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้าเนี่ยเห็นว่าอะไรดีแล้วเราก็ขอพระเจ้าถึงจะให้นะครับ ต่อมา ยากอบบทที่สี่ข้อสามบอกว่าท่านขอและไม่ได้รับเพราะท่านขอด้วยแรงจูงใจที่ผิดท่านหวังจะได้ใช้เพื่อความสำราญของตน ยากอบก็บอกว่าที่เราขอแล้วเราไม่ได้เนี่ยเพราะเราขอด้วยแรงจูงใจที่ผิดเราขอ ด้วย กิเลสของเราเราขอตามตัณหาของเราเราขอตามความอยากของเราซึ่งมันเป็นแรงจูงใจที่ผิดมันไม่ถูกต้องมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีในความคิดของพระเจ้า เราขอพระเจ้าก็ไม่ให้ดังนั้นเราต้องขอในสิ่งที่ถูกตามความเห็นของพระเจ้าไม่ใช่ขอในสิ่งที่เราอยากได้ตามความคิดตามความปรารถนาที่เป็นบาปของเรา แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่อยากจะหยิบยกมาให้ให้ให้ดูนะครับในลูกาบทที่สิบแปดลูกาบทที่สิบแปดข้อหนึ่งแล้วพระเยซูกล่าวเป็นอุปมากับบรรดาสาวกของพระองค์ เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาควรอธิษฐานอยู่เสมอและไม่ท้อถอย ดังนั้นถ้าพี่น้องอ่านไปนะครับประมาณสักสิบข้อต่อมาเนี่ยพระเยซูจะเล่าเรื่องอุปมาเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องนี้เนี่ยพระเยซูจะพระเยซูเล่าขึ้นเพื่อสอนว่าถ้าขอเนี่ยเราต้อง ไม่หยุดขอต้องขออย่างสม่ำเสมอและก็ไม่ท้อถอยด้วยแต่ผมก็ไม่ได้เอามาให้อ่านเพราะว่าจะเยอะไปนะครับแต่ว่าพี่น้องไปอ่านเองได้แต่สาเหตุที่พระเยซูแต่งเรื่อง ขึ้นเรื่องนี้ขึ้นมาสอนก็เพื่อจะสอนสาวกว่าถ้าจะขอเนี่ยต้องขออย่างไม่หยุดสม่ำเสมอไม่ท้อถอย ดังนั้นเนี่ยพอเราเอาสามอย่างเนี่ยมารวมกัน ประการแรกเราต้องขอถูกไหมขอในสิ่งที่พระเจ้าเห็นว่าดีแล้วก็ขออย่าง ไม่ท้อถอยด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากพระคัมภีร์เรื่องการอธิษฐานนะครับ ดังนั้นผมอยากจะสรุป การอธิษฐานไว้อย่างนี้นะครับเป็นการพึ่งพากำลังของพระเจ้าประการแรกเป็นการพึ่งพากำลังของพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าเราทำเองไม่ได้ถ้าทำเองได้ก็คงไม่ขอพระเจ้าเราอธิษฐานเพราะเราอยากจะพึ่งพาพระเจ้า อันที่สองขอในสิ่งที่ถูกต้อง ตามความคิดของพระเจ้าไม่ใช่ขอตามใจอยากของเรา ไม่ใช่ขอตามใจอยากที่เป็นบาปของเรา และอันที่สามก็ต้องทำเป็นประจำคือต้องขออย่างสม่ำเสมอ ขอและไม่ล้มเลิกนะครับ ขออย่างไม่ล้มเลิก ทีนี้เนี่ยก็อยากจะชวน พี่น้องมาลองคิดกันดู เราคิดว่าในชีวิตของเราเนี่ย มีอะไรบ้างเอ่ยที่เราจะต้องพึ่งพาพระเจ้า จริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นว่าสาเหตุที่เราอธิษฐานน้อยเพราะเราไม่ค่อยเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเราเห็นจริงๆเนี่ยว่าเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเรื่องอะไรบ้าง เราก็คงจะอธิษฐานมากกว่านี้เยอะเลยเมื่อก่อนผมเห็นว่า ผมมีความสามารถ ไม่ได้รู้สึกว่าต้องพึ่งพาพระเจ้ามากก็ไม่ค่อยอธิษฐานแต่ช่วงที่ผ่านมาก็รู้สึกมากขึ้นว่าความสามารถของเราเนี่ยมันไม่พอจริงๆต้องพึ่งพาพระเจ้าจริงๆก็ต้องอธิษฐานมากขึ้น เราคิดว่าการเดินทางเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องพึ่งพาพระเจ้าไหม ต่อให้เก่งมากเนี่ย มีโอกาสตายไหม ก็มีใช่ไหมขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราพึ่งตัวเองได้ไหม พึ่งกัปตันได้ไหม ก็ พอมันตกหลุมอากาศก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะครับ เออ หรือขับรถอะไรเงี้ยผมเห็นว่าเราต้องพึ่งพาพระเจ้าจริง ช่วงนี้ทุกครั้งที่ผมสตาร์ทเครื่องก็พึ่งพาพระเจ้าขอพระเจ้าดูแลขอพระเจ้าช่วยให้ปลอดภัย เราคิดว่าความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเราเนี่ยเราต้องพึ่งพาพระเจ้าไหมเอ่ย เราเป็นลูกใช่ไหมพระเจ้าบอกว่าให้เกียรติพ่อแม่ มันง่ายไหมเนี่ย บางทีพ่อแม่ไม่เป็นคริสเตียนถูกไหมเราเป็นคริสเตียนพ่อแม่ชอบไหมก็ไม่ชอบงานที่ทำพ่อแม่ชอบไหมไม่ชอบรายได้ที่มีพ่อแม่พอใจไหมไม่พอใจ เป็นโสดก็ไม่พอใจแต่งงานก็ไม่พอใจจะเอาไง การให้เกียรติพ่อแต่พระแต่พระคัมภีร์ก็บอกว่าต้องให้เกียรติพ่อแม่ต้องให้พ่อแม่ได้เกียรติจากชีวิตเรา มันง่ายไหมไม่ง่ายต้องพึ่งพาใครเอ่ยต้องพึ่งพาพระเจ้าเราเคยขอพระเจ้าช่วยเราในการเป็นลูกที่ จะเป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่ได้รับเกียรติไหมเอ่ย ก็ถ้าเราเห็นว่า เราต้องพึ่งพาพระเจ้าในเรื่องนี้ก็คงจะต้องอธิษฐานนะครับเพราะเรื่องนี้เราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าเช่นกัน ผมมีลูกผมก็รู้ดีว่าการเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กดีมีวินัยเชื่อพระเจ้ารักพระเจ้าก็เกินกำลังของผม เดี๋ยวใหม่กอล์ฟก็จะได้รู้ เราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้า ช่วงหลังผมก็อธิษฐานเผื่อลูกตลอดขอพระเจ้าช่วยเขารอดผมรู้จริงว่าผมเนี่ยช่วยให้ลูกผมรอดยังไม่ได้เลยผมก็ต้องอธิษฐานเผื่อลูกโอ้พระเจ้าชีวิตนี้ถ้าขออย่างเดียวขอให้ลูกรอด อย่างอื่นไม่เอาก็ได้เพราะรู้ว่าช่วยให้ลูกรอดไม่ได้จริงช่วยให้ลูกรักพระเจ้าไม่ได้จริงก็ต้องอธิษฐานเผื่อลูก พยายามเป็นตัวอย่างที่ดีก็มีหลุดบ้างอะไรเงี้ยก็ก็เราก็เป็นตัวอย่างที่ดีได้ไม่ดีพอไม่ดีพอก็ต้องอธิษฐานเผื่อลูกนะครับ เออ เราจะเป็นสามีภรรยาอย่างที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นก็ ก็ไม่ง่ายก็ไม่ฐานของพระเจ้าช่วยเช่นกัน ถามว่าการงานเนี่ยเราต้องพึ่งพาพระเจ้าไหมเอ่ย ก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าใช่ไหมพระเจ้าบอกว่า เออลูกจ้างนะต้องประพฤติตัวให้ดีเพื่อให้เจ้านายเนี่ยสนใจในความเชื่อของเราเขียนในติตัส เจ้านายของเรานิสัยดีไหม ก็จะไม่ค่อยดีแล้วมันง่ายไหม ก็ไม่ง่ายเราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าในการเป็นลูกจ้าง ผมก็เห็นว่าเราต้องพึ่งพาพระเจ้าในการทำงานมากทีเดียวนะครับถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในการงานเราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้า เรื่องสุขภาพ เราต้องพึ่งพาพระเจ้าไหมเนี่ย พึ่งพาพระเจ้านะครับผมเพิ่งอ่านบทความในอินเทอร์เน็ตโอ้ยอาหารสมัยนี้ก็มีสารพิษมากมาย จะไปซื้ออาหารอินทรีย์มากินทุกมื้อก็ก็เหนื่อยมากก็ไม่ค่อยไหว ก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเรื่องสุขภาพเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเรื่องการเรียน เราอยากจะประกาศกับคนใกล้ชิดง่ายไหมเนี่ย พ่อแม่ไม่เป็นคริสเตียน ประกาศกับคนที่ไม่รู้จักยังง่ายกว่า ง่ายกว่าประกาศกับพ่อแม่เพราะว่าเขารู้จักเรามากเกินเห็นข้อเสียของเรามากจนเกินไปก็ต้องอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยก็ต้องพึ่งพาพระเจ้ามาก เรารู้ไหมสำหรับคนโสดรู้ไหมว่าใครจะใช่จริงๆไม่มีทางรู้หาเองเจอไหม ไม่มีวันเจอต้องขอใครช่วยหาให้ พระเจ้าก็ต้องอธิษฐาน เราต้องพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆเรื่องผมคิดว่าทุกๆด้านของชีวิตเรานะครับเรื่องตั้งแต่การเงินสุขภาพแต่งงานการเดินทางเราต้องพึ่งพาพระเจ้าทั้งสิ้น จึงเป็นเหตุที่ว่าเราควรจะอธิษฐาน มากๆในแต่ละวันการที่พระเจ้าสอนว่าต้องอธิษฐานมากๆก็ถูกแล้วเพราะว่าเราต้องพึ่งพาพระเจ้าแทบจะทุกเรื่องทีเดียว ถ้าเราต้องพึ่งพาพระเจ้าขนาดนี้แล้วเราอธิษฐานน้อย ขอก็ไม่ขอ ขอก็ผิดอีกบางเรื่องแถมขออย่างไม่สม่ำเสมออีกแล้วชีวิตจะรับพระพรไหมก็คงจะไม่รับพระพรนะครับ ดังนั้นสิ่งแรกที่อยากจะชวนให้เราลองทำดูนะครับว่างๆลองคิดดูว่าอะไรบ้างที่เราต้องพึ่งพาพระเจ้าแล้วมันจะช่วยกระตุ้นเรามากๆให้เราอธิษฐาน ช่วงหลังๆผมเห็นว่า ผมเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนท่าทีในใจให้ถูกต้องได้ผมเปลี่ยนใจของผมเองไม่ได้ผมรู้ว่าท่าทีในใจที่ถูกต้องคืออะไรแต่ผมทำไม่ได้ เช่นผมเห็นคริสเตียนบางกลุ่มที่ผมไม่ชอบผมรู้ว่าผมควรจะมีท่าทีแบบ พี่น้องในพระคริสต์กับเขาแต่ผมทำไม่ได้ผมก็ต้องอธิษฐานขอพระเจ้าให้มีท่าทีในใจที่ถูกต้อง ผมรู้ว่า บางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ผมก็ ก็ชอบที่จะทำผมก็ต้องขอพระเจ้าให้ช่วยให้ผมมีใจที่ไม่ชอบทำในสิ่งนั้น ดังนั้นสิ่งแรกนะครับเราลองคิดดูว่าอะไรบ้างที่เราต้องพึ่งพระเจ้ามันจะกระตุ้นให้เราอธิษฐานมากขึ้นอันที่สอง เราลองคิดดูนะครับว่าสิ่งที่เราเคยขอพระเจ้าเนี่ยสิ่งที่เรากำลังขอเนี่ยมันเป็นการขอที่ถูกต้องหรือเปล่า เราเป็นนักศึกษาเราจะขอโอ้พระเจ้าอ่านหนังสือไม่ทันแล้วอีกสองวันจะสอบแล้ว ขอช่วยหน่อย เรามาคิดดูซิมันถูกต้องไหมเนี่ยถ้าอธิษฐานพระเจ้าก็ถามว่าแล้วตั้งเทอมแต่สี่เดือนที่ผ่านมาลูกไปทำอะไรอยู่ พระเจ้าคงอาจจะไม่ช่วยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดขอแบบนี้ก็ก็เหมือนกับว่าพระเจ้าผมอุตส่าห์ขี้เกียจทั้งเทอมช่วยผมหน่อยแล้วกัน ก็คงเป็นการขอที่ไม่ถูกต้องนะครับ เออ ก็ขอพระเจ้าทรงช่วยเราขณะขับขี่อะไรอย่างนี้เนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยแต่ผมก็เห็นแต่ว่าเราก็ไม่ยอมใส่หมวกกันน็อก เราขี่มอเตอร์ไซค์ก็โทรศัพท์ไปต่างหากแต่ขอพระเจ้าช่วยเราขณะขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยมันเป็นคำขอที่ถูกต้องไหมเนี่ย มันก็ไม่น่าจะถูกต้องเนาะ ก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งที่เราขอถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเคเราจะขอความสำเร็จในการงาน เราก็น่าจะลองคิดดูว่าเราขอความสำเร็จในการงานเนี่ยเพราะอะไร หลายๆครั้งเนี่ยผมคิดว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยเราก็อยากจะสำเร็จเพราะอยากจะให้คนเนี่ยมายกย่องเรามายอมรับนับถือเรา ผมก็เห็นว่าอย่างผมเองเนี่ยหลายๆครั้งผมขอให้คริสตจักรเติบโต พอพอมาสำรวจจิตใจเออทำไมเราอยากให้คริสตจักรเติบโตก็เพราะอยากจะให้คนเนี่ยมาชมเชยเรามายกย่องเรามันก็เป็นการขอที่ไม่ถูกต้องผมก็เห็นว่าผมก็มีท่าทีที่ไม่ถูกต้อง เมื่อสัก สองสาม วันก่อนนะครับผมได้ได้อีเมลคุยกับสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาชื่อเจอรี่กับจริรัตน์โครนะครับเขาเป็นคนที่แปลพระคัมภีร์ฉบับที่ผมชอบใช้ใน เอส พี เอส ก็ใช้กัน เขาก็บอกว่าเออคือผมก็เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยผมเป็นไมเกรนช่วงหลังก็จัดการความเครียดได้ก็ไม่ต้อง กินยาละก็ขอบคุณพระเจ้าเขาก็พูดให้ฟังว่า เออ คือคือสองคนนี้เขาเคยพูดให้ผมฟังว่าเมื่อก่อนเขาก็เป็นไมเกรนเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขาก็ก็หายละ แล้วเขาก็พูดอย่างหนึ่งผมประทับใจมากเขาบอกว่า เขาสองคนเนี่ยอายุขนาดนี้ละ เขาไม่ค่อยมีความเครียดในชีวิตละเพราะเขาเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเขาไม่ได้อยากได้หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเพื่อหน้าตาของเขาเขาแค่อยากเห็นคนมารู้จักพระเจ้ามากขึ้น ผมเห็นว่าเออฮะมันเป็นแรงจูงใจที่ถูกต้องมากๆเนี่ยผมก็อยากจะมีแรงจูงใจแบบเนี้ยในการ รับใช้พระเจ้าในการทำหน้าที่การงานต่างๆก็ต้องอธิษฐานขอจากพระเจ้า เรา ขอพระเจ้าที่มีสุขภาพดีเราคงต้องสำรวจจิตใจว่าเอ๊ะแล้วเรามีท่าทีในใจที่ถูกต้องไหมเราขอพระเจ้าที่มีสุขภาพดีเพื่อที่ว่าเราจะได้ นอน ดึกขึ้น เล่นเกมดึกขึ้น แล้วก็มีสุขภาพดีก็ก็ไม่น่าจะเป็นแรงจูงใจที่ถูกต้องเนาะ เออ อีกสักสองสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้และสัปดาห์ต่อไปเนี่ย มีคริสตจักรแห่งหนึ่งเขาก็ชวนผมกับเปิ้ลไปเป็นวิทยากร ก็จะเน้นเรื่องความสัมพันธ์แบบแบบแฟนเนาะเราก็จะไปเป็นวิทยากรเรื่องนี้ก็ก็รู้สึกดีใจมากอยากจะคุยเรื่องนี้นะครับ ผมก็ก็มาคิดใคร่ครวญเรื่องนี้อยู่ ผมก็เห็นว่าหลายๆครั้งเนี่ยเอ่อวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะ คริสเตียนก็อธิษฐานขอแฟนอะไรเงี้ยผมก็ถามถามตัวเองเอ๊ะเป็นการขอที่ถูกต้องไหมเนี่ยจะเอาแฟนไปทำอะไร ถ้าอยาก ถ้าไม่อยากเหงาก็มีวิธีตั้งหลายอย่างที่ไม่เหงา เช่นเลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ ทำอะไรก็ได้ ก็มีตั้งหลายอย่างที่ หายเหงาได้ แต่จริงๆผมคิดว่าถ้าถ้าเราขอคู่พระพรเพื่อจะสร้างครอบครัวที่รับใช้พระเจ้า ผมว่าก็น่าจะเป็นคำขอที่ถูกต้องเนาะ สักเออ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าจะมีคนเป็นเพื่อนผมคนหนึ่งก็ชื่อมาร์คเขาจะมาสอนที่ เอ ซี บี เอส แล้วก็จะมาเทศนาที่ ที่วันอาทิตย์ด้วยนะครับมาร์คก็มีลูกชายคนโตชื่อชื่อลูกนะครับพ่อชื่อมาร์คลูกก็ชื่อลูกนะครับ เออ ก็นั่นเขาเขาแต่งงานแล้วนะครับ คือครั้งหนึ่งเนี่ยก่อนที่เขาจะแต่งงานผมก็ตอนนั้นผมอยู่ที่อเมริกาก็เลยมีโอกาสคุยกับลูก ตอนนั้นจำได้ว่าเตะบอลด้วยกันว่าเขาจะแต่งเขาจะแต่งงานแล้วก็เลยคุยกันลูกเนี่ยเขาก็ เล่าให้ผมฟังเขาเป็นพยานนะครับเขาก็บอกว่า ตอนที่เขาจะแต่งก่อนก่อนจะตอนที่เจอภรรยาเนี่ย เขาก็ขอพระเจ้าที่จะเดทคนนี้ ขอพระเจ้าช่วยให้เขาเดทคนนี้ พระเจ้าก็บอกว่า พระเจ้าก็พูดกับเขาว่าเราเนี่ยไม่อยากจะให้เจ้าเดทคนนี้ เราอยากจะให้เจ้าเนี่ย court คนนี้ ผมก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วมันต่างยังไงเขาก็บอกว่า court หมายหมายถึงเรา รู้จักกันเพื่อจะแต่งงานเพื่อจะสร้างครอบครัวที่รับใช้พระเจ้าด้วยกัน ผมก็เห็นว่าเออถ้าเราขออย่างนี้มันก็เป็นแรงจูงใจที่ถูกต้องนะเราขอคู่พระพรเพื่อจะสร้างครอบครัวที่รับใช้พระเจ้าด้วยกัน โอเคนะครับเรา ให้เราคิดดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องพึ่งพาพระเจ้า ก็ให้เราอธิษฐานและเมื่อเราอธิษฐานก็ให้เราพิจารณาดูว่าเราขอด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ผมอยากจะแทรกเรื่องหนึ่งเรื่องการอธิษฐานนะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกหลายๆครั้งก็รู้สึกหงุดหงิดหน่อยที่มีคำสอนผิดๆออกมามากมายเรื่องการอธิษฐาน ผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งซึ่งคนเขียนเนี่ยเขาก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเขาก็ยากจนมากเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ยากจนแล้วก็ไม่มีอะไรเลยในห้องไม่มีแม้กระทั่งโต๊ะทำงาน ไม่มียานพาหนะด้วยเขาก็เลยขอพระเจ้าสองอย่างโต๊ะทำงานกับจักรยาน แล้วก็เขาก็ขอตั้งนานไม่ได้สักที พระเจ้าก็เลยบอกเขาว่า ก็ไม่ยอมบอกนี่นาว่าอยากได้โต๊ะแบบไหน ไม่บอกสีไม่บอกขนาดแล้วก็ไม่บอกด้วยว่าอยากจะได้จักรยานแบบไหนก็เลยจัดให้ไม่ถูก เขาก็เลยมาสร้างหลักการว่าดังนั้นถ้าเราถ้าเราจะขอเราต้อง เจาะจง ผมก็มาคิดในใจ เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็เห็นว่าที่พระเจ้าให้เขาเนี่ยประการแรกเพราะเขา ขอถูก เขาไม่ได้ขอเพื่อ ตัวเองถูกไหม แต่พระเจ้าแต่สิ่งที่พระเจ้าเพิ่มขึ้นมาคือการขออย่าง เจาะจง ดังนั้นเนี่ยพอเราศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างอันแรกคือคำสอนของพระเจ้า อันที่สองคือประสบการณ์ส่วนตัว เราต้องไม่เอาประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยมาสอนราวกับว่าเป็นคำสอนของพระเจ้า อะไรคือคำสอนของพระเจ้าเอ่ยเราขอให้ถูกด้วยแรงจูงใจที่ถูกและขออย่างสม่ำเสมออันนี้เป็นคำสอนของพระเจ้า ส่วนเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะเพิ่มไปจากคำสอนของพระเจ้าอีกทีเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะสอนคนนั้นโดยตรงไม่ได้สอนคนอื่น บังเอิญ ผู้ใช้คนนี้พระเจ้าอยากจะสอนเขาเรื่อง ความเจาะจงไม่รู้ทำไมแต่พระเจ้าอยากจะให้เขารู้จักพระเจ้าในแง่นี้พระเจ้าก็อยากจะให้เขาเนี่ยขอพระเจ้าแบบเจาะจงพระเจ้าก็จัดให้อย่างที่เขาเจาะจงมา แต่ว่าสิ่งแรกก็คือว่า เขาต้องขอถูกก่อนถูกไหมเขาต้องขอไม่ใช่เพื่อตัวเองและเขาต้องขออย่างสม่ำเสมอก่อน สามอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเพราะเป็นหลักการสากลที่พระเจ้าใช้กับทุกคนแต่บังเอิญคนนี้ไม่รู้พระเจ้าคิดอย่างไรพระเจ้าเพิ่มประสบการณ์ส่วนตัวเข้ามาด้วย ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ว่ามันไม่สามารถมาใช้ได้กับเราทุกคนว่าถ้าอยากได้อะไรต้องขออย่างเจาะจง เกิดเราอยากได้บ้านอะไรเงี้ยอาร์มอยากได้บ้าน ยังเป็นโสดอยู่เลยลูกยังไม่มีขอบ้านสองชั้นพระเจ้าเจาะจงมากสี่ห้องนอนข้างบนสามห้องข้างล่างหนึ่งห้องห้องครัวสามสิบตารางเมตรห้องนั่งเล่นห้าสิบตารางเมตร ห้องน้ำข้างบนสองข้างล่างหนึ่งสนามหญ้าใหญ่บ้านสีขาวเจาะจงพอไหมเนี่ยแล้วพระเจ้าจะให้ไหม คือหลายครั้งพอเราคิดว่าต้องยิ่งเจาะจงพระเจ้าถึงจะให้มันไม่ใช่ไงประการแรกเราต้องเชื่อตามพระคัมภีร์ก่อนคือขอถูกขอสม่ำเสมอขอด้วยแรงจูงใจที่ถูกแต่ถ้าพระเจ้าอยากจะให้เราเจาะจงเนี่ยก็เป็นเรื่องของพระเจ้ากับเราเราก็ไปใช้เราก็ไปใช้สอนคนอื่นไม่ได้เช่นกันนะครับ เอ่อ บางทีก็มีเพื่อนผมที่ที่มีลูกนะไปเป็นพยานนี่นะ ขอพระเจ้าให้ลูกหน้าตาดีลูกมาก็หน้าตาดีเลย ก็คิดในใจผมคิดในใจไม่เคยมีพ่อแม่คนไหนบอกว่าลูกตัวเองขี้เหร่ ดังนั้นเราจะมาสร้างเป็นหลักการไม่ได้ไงว่าต้องเจาะจงอะไรเงี้ย พ่อแม่ทุกคนพระเจ้าก็ใส่ความรู้สึกลง นี้ลงไปว่าลูกของฉันน่ารักที่สุดใช่ไหม พี่รู้ว่าลูกของก๊อฟเนี่ยหน้าตาดีใช่ไหม เหมือนพ่อเหมือนแม่เลย เออ จริงๆเอ่อช่วงที่ผ่านมาผมเป็นพยานหลายครั้งแล้วว่าผมเป็นไมเกรนนะครับผมก็เห็นว่าพระเจ้าสอนผมเรื่องนี้มาก คือผมเป็นไมเกรนมาประมาณสามปีแล้วแต่ช่วงแรกเนี่ยผมไม่ได้พึ่งพระเจ้าผมพึ่ง Google เพราะผมเป็นไมเกรนผมไม่เคยอธิษฐานเลยนะผมไปขอไปอธิษฐานเลยสาผมผมไม่เคยอธิษฐานผมไป Google เลยสาเหตุของการเป็นไมเกรนคืออะไร จำได้สามปีที่แล้วเจอสาเหตุของการเป็นไมเกรนคือผงชูรส โอเคก็เลย ใช้อำนาจของศิษยาภิบาลเอ๊ะต่อไปนี้ห้ามใส่ผงชูรส เครื่องปรุงทุกอย่างน้ำปลาซีอิ๊วนี่ที่ผงชูรสทิ้งไปหมดพงไปซื้อมาใหม่ ก็มันก็ดีมันก็ดีนะครับก็ปรากฏว่าผมก็ก็ดีขึ้นอย่างน่าพอใจ ช่วงปีที่ผ่านมาก็เป็นหนักอีก ก็ทำเหมือนเดิมเป๊ะไม่อธิษฐาน Google อีก ก็พอไป Google นะครับถ้าพี่น้องเขียนว่าอาหารที่ทำให้เป็นไมเกรนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย food that triggers migraine จะขึ้นมาเยอะมาก ผมก็ปริ้นออกมาหนาเท่านี้นะครับก็อ่าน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 ก็คิดว่าเราเนี่ยจะพึ่งพาคิดว่าเราสามารถดูแลควบคุมอาหารเพื่อให้ไม่เป็นไมเกรนได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็อ่านโอ้ยทั้งอาหารที่แช่แข็งอาหารโปรตีนที่มีอายุอาหารที่เป็นกรดเป็นด่างอ่านเยอะมากนะครับ อ่านจนแทบจะเชี่ยวชาญเรื่องอาหารที่ ที่ทำให้เป็นไมเกรนไปแล้วก็ยังไม่หายเป็นไมเกรนนะครับ ตอนหลังไม่ไหวจริงๆก็เลยทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาเลยสามปี คิดแล้วยังน่าเขกกระโหลกตัวเอง เริ่มเริ่มอธิษฐานพระเจ้าขอพระเจ้ารักษาไมเกรนลูกด้วยลูกช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ย เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไปทำแล้ว article ต่างๆบทความก็อ่านตั้งเยอะปรึกษาหมอก็ไม่ปรึกษาแล้วคือคือผมมองว่าการไปปรึกษาหมอเนี่ยเป็นก็ก็เป็นการใช้ความสามารถตัวเองโดยปรึกษาจากหมอ ก็ก็ทำทุกอย่างแล้วที่ทำได้ก็ก็ไม่หายสักทีก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้า พอเริ่มอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอนะครับ ด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องก็อยากจะมี สุขภาพสมองที่ดีสุขภาพจิตที่ดีจะได้ดูแลครอบครัวดูแลงานคริสตจักรของพระองค์ได้เมื่ออธิษฐานอย่างสม่ำเสมอสักไม่ถึงเดือนเนี่ยพระเจ้าก็ก็เปิดเผยพระเจ้าก็เปิดเผยจริงๆผมอธิษฐานอยู่พระเจ้าเปิดเผยพรึบขึ้นมาผมตกใจ ว่าผมเนี่ยแต่ละวันเครียดขนาดนี้เชียวหรือคือเมื่อก่อนผมไม่เคยคิดไม่เคยรู้ว่าตัวเองเครียดเนี่ยแต่พอพระเจ้าเปิดเผยให้เห็นมันเหมือนกับว่ามันมันมันบังเกิดความรู้ขึ้นมามันเป็นการเปิดเผยจากพระเจ้าจริงๆเนี่ย ผมเห็นว่าอ๋อแต่ละวันเนี่ยผมเครียดขนาดนี้ใช่ไหมตื่นขึ้นมาเนี่ยเครียดแล้วลูกไม่ยอมตื่นสักทีจะแปดโมงแล้วปลุกขึ้นมาเครียดโอเคพาไปขึ้นรถนะครับกว่าลูกจะขึ้นรถได้เหลือสิบนาที